การรถไฟร่วมโครงการ เราชนะ ซื้อบัตรโดยสารผ่านแอปพลิเคชัน เป๋าตัง และบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนายนิรุฒ มณีพันธ์ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย เปิดเผยว่า ตามที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติให้ดำเนินมาตรการเยียวยาประชาชน ผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ภายใต้โครงการเราชนะ จ่ายเงินเยียวยาวงเงิน เจ็ดพัน บาทให้กับแรงงานนอกระบบประกันสังคม ผู้ประกอบอาชีพอิสระ เกษตรกร ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นำไปใช้จ่ายบรรเทาภาระค่าครองชีพผ่านแอปพลิเคชัน เป๋าตังขณะนี้การรถไฟแห่งประเทศไทย พร้อมให้บริการแก่ผู้ได้รับสิทธิโครงการ เราชนะ โดยใช้แอปพลิเคชันเป๋าตัง ซื้อตั๋วโดยสารรถไฟได้ทุกสถานีทั่วประเทศ เริ่มตั้งแต่วันที่ แปด กุมภาพันธ์ และสำหรับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สามารถใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซื้อตั๋วได้เริ่มตั้งแต่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งนี้เพื่อเป็นการช่วยบรรเทาภาระค่าครองชีพการเดินทางแก่พี่น้องประชาชน พร้อมกับเป็นการส่งเสริมให้ผู้ใช้บริการ เปลี่ยนวิธีการชำระค่าโดยสารเป็นแบบไร้เงินสด เพื่อลดการสัมผัสเหรียญกษาปณ์และธนบัตร เป็นการช่วยลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดสำหรับขั้นตอนของผู้ได้รับสิทธิโครงการเราชนะนั้น สามารถซื้อตั๋วโดยสารได้ โดยยื่นบัตรประชาชน และแจ้งจุดหมายปลายทางที่จะไปให้แก่เจ้าหน้าที่ จากนั้นในการชำระเงินให้เปิดแอปพลิเคชันเป๋าตัง และกดใช้สิทธิที่ช่องโครงการ เราชนะ เมื่อเข้ามาหน้าโครงการเราชนะแล้ว ให้กดช่องสแกน คิว อาร์ Code เพื่อใช้สิทธิ และสแกน คิว อาร์ Code หน้าห้องจำหน่ายตั๋วโดยสารหลังจากนั้นแอปพลิเคชันจะทำการสรุปยอดเงิน เพื่อให้ตรวจสอบราคาตั๋วโดยสารว่าตรงตามที่ระบุหรือไม่ หากถูกต้องให้กดยืนยันการชำระเงินด้วยการกดรหัสผ่านหกหลัก เพื่อยืนยันการใช้สิทธิ และระบบจะขึ้นหน้าสลิปเป็นหลักฐาน การหักวงเงินตามจำนวนที่ใช้ไปส่วนผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สามารถใช้สิทธิซื้อตั๋วโดยสารรถไฟ โดยมีขั้นตอนง่ายๆ เพียงยื่นบัตรประชาชนแนบกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้เจ้าหน้าที่จำหน่ายตั๋วรถไฟ และแจ้งจุดหมายปลายทางที่จะไปให้แก่เจ้าหน้าที่ จากนั้นให้ตรวจสอบความถูกต้องของตั๋วโดยสาร และค่าโดยสารที่ถูกหักไป หากถูกต้องถือเป็นการเสร็จขั้นตอนอย่างไรก็ตาม ผู้ใช้สิทธิซื้อตั๋วโดยสารด้วยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือสิทธิโครงการเราชนะ จะต้องเป็นเจ้าของบัตรเท่านั้น ไม่สามารถซื้อตั๋วแทนกันได้ และจะต้องเลือกใช้สิทธิของโครงการใดโครงการหนึ่งเท่านั้น ไม่สามารถคืนตั๋วโดยสารหรือแลกเปลี่ยนเป็นเงินสด แต่สามารถเปลี่ยนแปลงการเดินทางตามระเบียบที่การรถไฟกำหนด สำหรับประชาชนที่ต้องการเดินทางโดยรถไฟ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์ หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งหกเก้าศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือ Facebook Fanpage ทีม พี อาร์ การรถไฟแห่งประเทศไทย